สวัสดีครับวันนี้นะครับเรานะครับโครงการเจริญยิ่งนะครับ เราจะพามาชมนะครับ บ้านเฟสใหม่นะครับของเราที่เปิดนะครับ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับสไตล์ Minimal muji นะครับผมเป็นบ้านหน้ากว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ลึก สิบแปด เมตรนะครับสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับ ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับไป ไปชิมาเร็ว ก็นี่นะครับตามมาเรื่อยๆเลยถนนทางเข้ามานะครับถนนเนี่ยหน้ากว้างนะครับเจ็ดเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นถนนที่เป็นซอยนะครับ ต่อมาจาก โครงการเรานะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว ด้านส่วนด้านนี้จะเป็นสี่หลังนะครับ ที่เราเปิดโซนนี้จะเป็นโซน ญี่ปุ่นนะครับเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มาเริ่มตั้งแต่หลังคาก่อน ชุดหลังคานะครับ ชุดหลังคาตัวนี้เรา ใช้ของ เอส ซี จี นะครับ ทั้งหมด พวกโครงหลังคานะครับเหล็กแป หลังคา เอส ซี จี กระเบื้อง เอส ซี จี กันซีน เอส ซี จี ทุกอย่างเป็น เอส ซี จี หมดนะครับ แล้วก็ กันร้อนนะครับ พวกบุภายในอะไรเราก็ใช้ของ เอส ซี จี เป็นวัสดุค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของบ้านนะครับ วงกบนะครับ วงกบอันนี้เป็นไม้สักนะครับ ผมเป็นไม้สักแก่นะครับ เราก็พยายามดัดเป็นวงกลมนะครับ เรามีโรงงานไม้สักนะครับ ของ เป็นของโครงการเราเองนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะ เอาไม้สักแก่นะครับ มาใส่ให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ยังยังยังไม่เสร็จดีนะครับ เราพามาชมก่อนนะครับ ส่วน ด้านบนเนี้ยมันก็จะเป็นโครงโรงจอดรถนะครับ ตัวโรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดได้นะครับ สองคันนะครับ ประตูโรงจอดรถนะครับ กว้างห้าเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเลย อันนี้ตอนนี้เราถ่ายอยู่ ช่วงหกโมงนะครับเนี่ยหกโมง ก็อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว ตัวนี้จะเป็นบ้านหลังที่สามช่วงนี้เรา เรา ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านได้นะครับ ก็หลายวันแล้ว ตอนนี้ ที่เหนือฝนตกหนัก นะครับ ดินยุบเราก็เลยไม่สามารถที่จะเทคานได้นะครับผม ที่มันกินไม่ได้ลูกโทรศัพท์กินไม่ได้ลูก อ่ะมา ด้านนี้ก็จะเป็น หลังที่หนึ่งหลังที่สองครับ ตอนนี้เราดำเนินการสร้างไปแล้วนะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เหลือตกแต่งนะ อ่าตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับ เราก็ เราก็ สร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับ มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้บอกหลังคามีแล้วอ่ากำแพงนะครับอันนี้กำแพงโรงจอดรถของเรานะครับด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นตัวกันลมกันฝนด้วยนะครับแต่ด้วยที่ว่าเราเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราก็ ทำให้มันสวยนะครับส่วนกำแพงหน้าบ้านเหมือนกันกำแพงหน้าบ้านเนี่ย เราจะก่อขึ้นมาประมาณประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ ใส่เป็นอิฐรูให้ลูกค้านะครับนี่จะเป็นจะเป็นโซนที่ผมก็ว่าค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่ผมก็มั่นใจเลยนะครับว่าในในในจังหวัดแพร่นะครับบ้านสไตล์เนี้ยแล้วก็ด้วยพื้นที่ location ที่ตั้งนะครับ ของโครงการเรา ดีที่สุดนะครับเราอยู่ กาดน้ำทองนะครับตรงหมูทอฝันนะครับด้วยพื้นที่บริเวณนี้เราก็สามารถที่จะ ทะลุออกไปได้หลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินนะครับสนามบินบิ๊กซีนะครับ แมคโครนะครับ มาร์คโฟจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดแพร่หรือว่าจากตรงเนี้ยเข้าไปในเมืองนะครับสามารถเดินทางเพียงห้านาทีเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเวลาใดก็แล้วแต่ยิ่งเวลาที่รถไม่ติดนะครับเดินทาง ได้สะดวกรวดเร็วมากๆแล้วก็ ลูกค้านะครับที่ซื้อบ้านของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะเปลี่ยวนะครับ ในโครงการของเราเนี่ย มีบ้านอยู่ที่ตั้งณตอนนี้ที่เสร็จแล้วขายไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่องที่ว่า มาซื้อบ้านเราแล้วแล้วจะเปลี่ยวจะมีขโมยนะครับอ่าแล้วก็ ข้อดีนะครับของโครงการเรานะครับสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรือน้ำนะครับ ของเราเนี่ย สว่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาฝนตกหนักน้ำไม่ท่วมนะครับของเรานะครับ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบแปดตารางนะครับตารางเมตรนะครับตัวนี้นะครับรวมทั้งหมดนะครับ นะครับพื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ย อันนี้เราถ่ายคลิปพาชมบ้านเฉยๆส่วนเดี๋ยวขอรออีกสักประมาณสิบห้าวันนะครับ ถ้าบ้านเรา ดำเนินการเสร็จสักหลังนึงนะครับกำลังตกแต่งเดี๋ยวเราจะพา จะพาผู้ชมนะครับเข้าไปดูนะครับแล้วก็ขอฝากคอยติดตามคอยกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาชม บ้านของเรานะครับในโครงการว่าเรามีบ้านแบบไหนบ้างแล้วก็แต่งแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับเรารับแค่สิทธิ์เดียวเท่านั้นนะครับจองนะครับโทรมาจองนะครับ เราลดให้ทันทีเลย ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนเบอร์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างล่างให้นะครับผมขอบคุณมากครับ